ลองนึกภาพขนมไทยบ้านๆที่เราเห็นกันจนชินตาดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันถูกพลิกโฉมด้วยไอเดียที่แบบง่ายมาก แต่กลับทรงพลังสุดๆ ล่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวการชุบชีวิตขนมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นของที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป เรื่องนี้มันบอกเราอย่างหนึ่งเลยนะ ว่าของเก่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเชยเสมอไป แต่การจะทำให้ของเก่ากลับมาเก๋าได้อีกครั้งเนี่ยสิ มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญซ่อนอยู่ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่พระเอกของเรื่องนี้กันเลย นั่นก็คือกล้วยฉาบครับ ขนมที่เกิดจากภูมิปัญญาของชุมชนบ้านหัวบึง เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ กล้วยฉาบนี่มันมาจากไหน จริง ๆ แล้วมันเริ่มจากไอเดียง่าย ๆ เลยนะ คือจะทำยังไงดีให้เก็บกล้วยที่มันมีเยอะจนล้นสวนเนี่ยไว้กินได้นานๆ แล้วจากแค่ของกินเล่นในบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ มันก็ค่อยๆ กลายมาเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงคนทั้งชุมชนเลย แล้วสิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะ คือเส้นทางการเติบโตของมันเนี่ยแหละครับ จากที่แค่ทำกินกันเองในบ้านเมื่อปี 2535 เผลอแป๊บเดียวผ่านมา 30 ปี กล้วยฉาบจากชุมชนเล็ก ๆ แห่งนี้เนี่ย ไปไกลถึงขั้นส่งออกไปต่างประเทศแล้ว โอ้โห นี่มันบอกเราชัดๆ เลยว่า ขนมบ้านๆชิ้นเนี้ย มีศักยภาพซ่อนอยู่แบบมหาศาลจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกการเติบโตเนี่ยมันก็มักจะมาพร้อมกับความท้าทายเสมอ และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวของเรากำลังจะเจอกับบททดสอบครั้งสำคัญเลย ภาพมันคือแบบนี้เลยครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือขนมรสชาติดั้งเดิมที่ใครๆก็รัก แต่อีกฝั่งหนึ่งคือคนรุ่นใหม่ที่แบบมองหาความตื่นเต้น อยากลองรสชาติใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอ ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละ ที่กลายเป็นโจทย์ข้อใหญ่เลยว่า จะทำยังไงดี คำถามสำคัญมันเลยเกิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วเราจะพามรดกทางวัฒนธรรมอันนี้ เดินไปข้างหน้าได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องทิ้งตัวตนดั้งเดิมเอาไว้ข้างหลัง แล้วคำตอบเนี่ยนะ มันก็มาจากที่ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ เป็นกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่เขามองเห็นปัญหานี้ด้วยมุมมองที่ต่างออกไป แล้วในหัวของพวกเขาเนี่ยก็มีไอเดียบางอย่างผุดขึ้นมา ต้องบอกว่ากระบวนการคิดของน้องๆ เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ คือมันเรียบง่ายแต่แบบโคตรทรงพลังเลย เริ่มจากเห็นก่อน เห็นว่ากล้วยฉาบมันมีแต่รสหวานๆแบบเดิมๆ จากนั้นก็คิด คิดว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราลองเคลือบด้วยรสอื่นล่ะ และสุดท้ายก็คือรู้สึกครับ รู้สึกถึงรสชาติใหม่ที่มัน เฮ้ย อร่อยแล้วก็แตกต่างจากของเดิมแบบคนละเรื่องเลย และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ โอ้โห ไม่ใช่แค่รสเดียวนะ แต่จัดเต็มมาเลย 4 รสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มีทั้งช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลต ชาเขียว แล้วก็ชาไทย แค่ลองนึกภาพตามนะ กล้วยทอดกรอบๆเคลือบด้วยรสชาติพวกนี้ มันจะฟินขนาดไหน อ่ะ พอมีไอเดียแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำให้มันเป็นจริงได้ยังไง หลายคนอาจจะคิดว่า โห มันต้องยุ่งยากแน่ ๆ เลย แต่จะบอกว่าความจริงแล้วมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ คือกระบวนการเกือบทั้งหมดเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะ แต่หัวใจสำคัญของมันมันอยู่ตรงนี้ครับ ขั้นตอนที่ 3 แค่เปลี่ยนจากการเคี่ยวน้ำตาลแบบเดิมๆอะนะ มาเป็นการละลายช็อกโกแลตหรือพวกท็อปปิ้งใหม่ๆแทน ใช่ครับ แค่เนี้ยจริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบเล็กนิดเดียว แต่กลับสร้างความแตกต่างได้แบบมหาศาลเลย และผลลัพธ์ที่ได้นั่นแหละครับ มันชัดเจนทันทีเลย เหมือนที่คำพูดนี้บอกไว้เป๊ะๆเลยครับว่า รสชาติใหม่ๆ ดึงดูดความสนใจจากเด็กและวัยรุ่นได้มากขึ้น ซึ่งนี่แหละครับ คือการเปิดตลาดใหม่ที่สำคัญมากๆเลย โอเค ไอเดียก็ดี ผลตอบรับก็ดี แต่ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ย มันวัดกันที่ตรงไหน งั้นเรามาดูผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้กันดีกว่าครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยไม่เคยโกหกใคร 950 บาท ย้ำนะครับว่านี่คือกำไรจากการผลิตแค่ล็อตเดียวเท่านั้น คือถ้ามองในมุมของผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วเนี่ย ตัวเลขนี้มันพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่ารสชาติไหนพวกนี้ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อยนะ แต่มันทำเงินได้จริง ๆ ด้วย แต่รู้ไหมครับว่ามีตัวเลขที่สำคัญยิ่งกว่ากำไรซะอีก นั่นก็คือตัวเลขนี้ครับ 10% นี่คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยของกลุ่มแม่บ้านในชุมชนเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้วครับแบบนี้ แต่มันคือคุณภาพชีวิตของทุกคนในชุมชนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ลองมาดูภาพเปรียบเทียบก่อนหลังกันชัดๆเลยครับ จะเห็นเลยว่าความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยมันไปไกลกว่าแค่เรื่องตัวผลิตภัณฑ์หรือรายได้อีกนะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จากที่เมื่อก่อนอาจจะต่างคนต่างทำ ตอนนี้ทุกคนมารวมตัวกัน กลายเป็นกลุ่มกล้วยฉาบที่เหนียวแน่นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วทางฝั่งคนกินล่ะ เป็นยังไงบ้าง ผลสำรวจก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ ดูกราฟนี้สิ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารสชาติใหม่เนี่ยชนะใจไปแบบเต็มๆเลย และทั้งหมดนี้แหละครับ คือบทสรุปที่ผมว่ามันทรงพลังที่สุดจากเรื่องราวนี้เลยนะ นั่นก็คือ นวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายรากเหง้าหรือของเก่าๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันเข้ามาเพื่อต่อยอด เพื่อให้ประเพณีของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลกว่าเดิม แล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นต่างหากล่ะครับ เรื่องราวนี้อาจจะจบลงตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อ ว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองมองไปรอบๆ ตัวเราตอนนี้สิ มันยังมีภูมิปัญญาหรือของดีๆ อะไรอีกบ้างไหมนะ ที่กำลังรอคอยไอเดียใหม่ๆ เข้าไปช่วยชุบชีวิตให้กลับมามีสีสัน มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง